นี่ครับผู้ชมครับนี่เป็นลูกของ CY นะครับเนี่ย เพศเมียวัวที่นี่สวยมากๆเลยนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นวัวชาโลเล่นะครับผู้ชม สวัสดีครับผู้ชมนะครับตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณหน้าฟาร์มแล้วนะครับผู้ชมครับด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็เป็นเนเปียนะครับด้านหน้าของผมก็จะเป็น ฟาร์มคอกวัวนะครับผู้ชมแล้วก็ด้านในนั้นก็จะเป็นสวนนะครับยางพารานะครับแล้วก็ ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นทุ่งนานะครับผู้ชมครับฟาร์มที่นี่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆเลยนะครับผู้ชมครับ และวัวที่นี่ก็ <laughs> ยังไม่เป็นโรค lumpy skin ด้วยครับผู้ชมครับตอนนี้เจ้าของฟาร์มก็กำลังสุมไฟไล่แมลงอยู่นะครับผู้ชม เนี่ยครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มที่นี่แล้วก็ไปดูนะครับว่า เขาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างแล้วก็มีเทคนิคนะครับวิธีการดีๆไงในการคัดเลือกสายพันธุ์ นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ เนี่ยครับผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศด้านในของฟาร์มผู้ชมครับมีวัวสวยทุกตัวครับผู้ชมครับไม่ใช่ขี้เหร่เลยครับผู้ชมสวยมากเลยครับแล้วก็อยู่ในธรรมชาติของป่า เขาเรียกว่าป่ายางพารานะผู้ชมครับวัวที่นี่สวยมากๆเลยนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นวัวชาโลเล่นะผู้ชม ขวามือของผมนะครับก็จะเป็นบราห์มันนะครับสีแดงๆครับที่หลายๆคนก็ชอบกันนะครับผู้ชมครับ เนี่ยครับนี่คือบรรยากาศภายในฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราจะให้เจ้าของฟาร์มนะครับมาไล่เรียงทีละตัวนะครับว่าตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าอะไรอายุเท่าไหร่นะครับแล้วก็สายพันธุ์อะไรนะครับผสมอะไรมานะครับด้านขวามือนี้ก็สวยนะผู้ชมครับเนี่ยไม่ธรรมดาครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมกล้องไปช้าๆแล้วกันนะครับให้ผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ก็เป็นนะครับวัวแม่ลูกอ่อนนะครับวัวแม่ชาเล่ตัวใหญ่นะโครงสร้างดีมากครับตัวนี้เราก็ให้ลูกสวยด้วยนะครับผู้ชมครับนี่ครับ นี่เป็นลูกของเขานะครับ ให้กินฟางอยู่นะครับตอนนี้ ให้ผู้ชมดูกันจุใจเลยนะครับวัวสวยๆนะครับมีให้ดูวันนี้แล้วครับผู้ชมครับ เนี่ยฮะสวยมากๆเลยนะครับ ที่นี่นะครับวัวยังไม่เป็นโรคนะผู้ชมครับเนี่ย วัวยังไม่เป็นโรคนะครับเจ้าของฟาร์มนะครับกางมุ้งให้นอนทุกตัวเลยนะครับผู้ชมเนี่ยครับ ตัวนี้ก็สวยนะผู้ชม แม่เขาห่วงลูกดูได้ชัดเจนเลยนะครับ ครับตัวนี้ทีเด็ดเลยครับผู้ชมอู้ตัวใหญ่จริงๆครับ
ตัวนี้มันท้องเลย
อู้ อันนี้ท้องเลยเหรอครับแม่
จ้าท้อง
นี่ผู้ชมครับ
เปิดไฟ
ผู้ชมครับ สวยๆครับผู้ชมครับโอ้ยยังไงผมจะได้เห็นวัวสวยๆเนี่ย เนี่ยผู้ชมครับ ทีเด็ดจริงๆครับผู้ชมครับตัวที่นี่นะครับมีแต่ตัวที่สวยเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในฟาร์มนะผู้ชมครับเนี่ยก็จะมีสวนยาง ควบคู่กันไปนะครับผู้ชมเนี่ยครับ ด้านขวามือก็จะเป็นกองฟางนะผู้ชมกองฟาง นะครับแล้วก็มีเครื่องบดหญ้าเนเปียนะครับนี่คุณแม่ก็กำลัง ให้อาหารวัวอยู่นะครับผู้ชมครับทำงี้มากี่ปีแล้วแม่
เกือบ10 ปีแล้ว
<laughs> เกือบ10 ปีแล้วครับผู้ชมครับเนี่ยเกือบ10 ปีแล้วนะครับผู้ชมครับ <laughs> เป็นความสุขแล้วผู้ชมครับเนี่ยมีเป นอนดูวัวนี่แหละครับผู้ชมครับไม่ไปไหนครับช่วงนี้โรคระบาดด้วยนะครับ สวัสดีครับผู้ชมนะครับวันนี้เรามาที่ไหนครับคุณพ่อ
ที่บ้านหนองแรงหมู่ที่2ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ
นะครับผมคุณพ่อเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีไอ้ บามันกับไอ้ซาโลเล่ครับ
อ๋อบรามันกับชาโลเล่ใช่ไหมครับ เนี่ยผู้ชมครับนี่วัวชาโลเล่ใช่ไหมครับพ่อเนี่ย
ซาโลเล่ก็ บามันแหละ
อ๋อนี่คือวัวพันธุ์ชาโลเล่ตัวนี้กี่ปี
แต่ลูกมันเป็นบากิวนี่
อ๋อผสมวากิวเหรอครับ
เรียกสมบากิวครับนี่ อันออกมาเมื่อเดือนธันวา27 ธันวา
นี่ผสมวากิว
63ครับบากิวสม
อันนั้นไม่เป็นเล่
ลอง สมบากิวเราได้ตัวเล็ก ออกมามันเล็ก
อ๋อมันเล็กไม่เหมือนผสมเล่ใช่ไหมครับ
ครับอันนั้น ตัวนั้นออกเมื่อวันที่4 ธันวาเหมือนกันเนี่ยออกก่อนตัวนี้
ผสมอะไรครับพ่อตัวนั้นครับ
อันนั้นไอ้ แล้วนะโอ้ย ซีวาย
อ๋อนั่นลูกของ CY โอ้เยี่ยมเลยครับทั้งนั้นครับนั่นลูกของ CY นะครับ
มันจะเป็นด่างๆนะซีวายนะ
อ๋อ CY ดังๆทำไมถึงเลี้ยงวัวครับพ่อ
ก็ <laughs> อยากมี อะไร เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมอ่ะ
อาชีพเสริมใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าเห็นเขาก็เลี้ยง
อ๋อ
กันครับ
เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
เลี้ยงมา ประมาณกี่ปีแล้ว6 ปียัง6 ปีนี่แหละมั้ง
6 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณ6 ปีนี่แหละครับเริ่มมา6 ปีแล้ว
นี่ตัวด้านซ้ายมือผมนี่ก็เป็นวัวพันธุ์อะไรครับพ่อเนี่ย
อันนี้มันลูกผสมหมู
ลูกผสมชาโลเล่
อันนี้ซื้อเข้ามานี่ตัวนี้ซื้อเข้ามา
อ๋อซื้อเข้ามาเหมือนกันใช่ไหมครับแต่สวยนะพ่อเนาะ อันนี้กี่ปีแล้วครับตัวนี้ครับ
อันนี้
ตัวไหนตัวไหนคะ
เจยตัวนี้มา
เกือบ 2 ปีแล้วมั้ย
ไหนเจย
อ๋อเกือบ2
2 ปีเลย
ปีแล้วนะครับ
แต่เมื่อวานน่าจะเป็นสัตว์นะเมื่อวาน
เป็นเมื่อวานเป็นสัตว์นะแต่เลยเป็นครั้งแรกก็เลยว่าตัวเล็กอยู่ก็ยังไม่ผสมว่าก็จะรออีกรอบหลัง
ยัง อ๋อตัวเล็กยังไม่ผสม อ๋อรอรอบหลังนะครับเนี่ยผู้ชมครับ
มันยังดูตัวเล็กอยู่นะ
อ๋อเพิ่งซื้อมาแล้วก็
ซื้อมานานแล้วล่ะมา
ซื้อมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งเป็นสัตว์
ครับ
ครับพ่อตัวด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวใหญ่ยังเลยพ่อเนี่ยเขาเรียกว่าวัวอะไรครับนี่
อันนี้ซาเล่เหมือนกัน
ชาเล่เหมือนกันตัวนี้ให้ลูกสวยไหมพ่อ
ให้สวยอยู่ ลูกมันขายไปแล้ว
อ๋อลูกขายไปแล้ว เนี่ยผู้ชมครับนี่คือชาโลเล่นะครับ
อันนี้ก็
กี่ปีแล้วพ่อตัวนี้
เป็นวัวที่ซื้อเข้ามาก็ ไม่รู้ว่ามันกี่ปีแล้วแหละแต่เรามาอยู่กับเราปีกว่าแล้ว
อยู่เราเกือบ2 ปีแล้วแสดงว่าตัวนี้ให้ลูกสวยเลยใช่ไหมครับ
ก็สวยอยู่
เนี่ยผู้ชมครับนี่ตัวใหญ่จริงๆเลยครับ
ครับตัวใหญ่
ตัวนี้เลือดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พ่อพอทราบไหมครับ
อะไร
ไม่ทราบเลยใช่ไหมครับ
ไม่ทราบครับ
นะครับผู้ชมครับด้านซ้ายมือก็เป็นดงชาโลเล่เหมือนกันใช่ไหมพ่อนั่น
อะไรเหมือนกัน
เข้าไปดูได้ไหมพ่อนั่น
เข้าดูได้อยู่แต่มันไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ตอนนี้มันว่าอยากจะให้เข้าใกล้เท่าไหร่
อ่านอ่ะ อ๋อครับผม
มันไม่ได้คุกคีเชื่อง
อ๋อครับไม่ผมจะดูข้างๆห่างๆครับพ่ออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไม่ได้ไปไกลครับเนี่ยผู้ชมครับนี่ก็เป็นวัวชาเล่อันนี้กี่ปีแล้วพ่อ
ไอ้ลูกมันนี่ได้9 เดือนแล้วที่นี่
9 เดือนแล้วใช่ไหมครับเนี่ยผู้ชมขวามือนี่ครับโอ้ตัวใหญ่จริงๆเลยครับเนี่ยผู้ชมครับช้าๆนะครับชัดๆนี่เป็นวัวชาเล่นะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวให้โทรมาหาพ่อได้เลยเนาะ ถ้าสนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้โดยตรงนะครับผู้ชมครับนี่เป็นวัวชาเล่ตัวนี้ให้ลูกสวยเลยใช่ไหมพ่อ
ให้สวยครับ
เนี่ยผู้ชมครับโอ้ตัวใหญ่จริงๆเลยนี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ
คร่าวๆพ่อถึง150ไหม
ถึงครับ
ถึงใช่ไหมครับ เนี่ยผู้ชมครับ เนี่ยโอ้ แม่บล็อกอย่างดีนะผู้ชมครับนะถ้ามีราคาดีเจ้าของก็น่าจะปล่อยนะผู้ชมก็โทรมาคุยกันเองแล้วกันนะครับนะผู้ชมครับ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้คือ
อันนี้ผสมจริงเดี๋ยวซาเล่เหมือนกัน
อ๋อตัวนี้คือผสมชาเล่จริง
ผสมตัวเอาตัวจริงมาผสม
อ๋อเอาพ่อพันธุ์จากไหนครับพ่อ
พ่อพันธุ์เนี่ยอยู่บ้านน้องครูบ้านใกล้เคียงเนี่ย
อ๋อไอตัวใหญ่นั้นใช่ไหมครับอ๋อ
อะไรอย่างนั้นแหละเป็นซาเล่เหมือนกัน
เนี่ยผู้ชมครับ เนี่ยผู้ชมครับก็
สมวันที่27
ผสม 27
ที่ผ่านมา
แสดงว่าทุกตัวมีราคาหมด
ฮะครับ
เนาะ ก็มีราคาหมดก็โทรมาสอบถามแล้วกันนะพ่อเนาะเนี่ยผู้ชมครับวัวสวยๆนะผู้ชมครับมีแต่ตัวสวยๆเลยนะแล้วก็ไม่เป็นโรคเป็นอะไรนะครับที่นี่เนี่ยผู้ชมครับ
ครับ
ด้านขวามือนั้นเป็นวัวสีแดงๆนั้นพันธุ์อะไรพ่อ
ครับ นั่นของ
มันผสมบรามันครับ
ผสมของบามันนะครับ
ผสมรามัน
บามัน
เข้าทางไหนได้พ่อ
ข้างโน้นแล้วข้างหลังมันแล้วข้างๆ
ไป
ไปทางด้านข้าง
อ๋อครับผม อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับผู้ชมครับวัวชาโลเล่นะครับอันนี้ลูกผสมอะไรนะพ่อเมื่อกี้วากิวใช่ไหมครับ
มากิวครับ
วากิวเนี่ย
มีคนผสมมาแนะนำว่าลองมากิวดูเพราะว่า ก็ออกมาตัวเล็กหน่อย
<laughs> ปกติให้ลูกสวยไหมครับตัวนี้
อันนี้
เพิ่งซื้อมา
ซื้อมาลูกแรกครับ
อ๋อเพิ่งซื้อมาลูกแรก
แรก แต่มันอยู่กับเขามีลูกแล้วแต่เขาแยกขายมานะ
อ๋อ ครับผมครับผม
เขาแยกขายมา
แยกขายมานะครับ
พอดีมาอยู่กับผมก็เพิ่งจะได้ลูกนี่แหละ
อ๋อโอเคครับเข้าใจแล้ว
เพราะว่าคนผสมก็เลยแนะนำว่าลองเอาบากิวดูนะ
ลองใส่วากิวดู
ก็เลยดูใส่ดูแต่ออกมาตัวเล็กนิดเดียวลูกกัน
ก็ใส่ดูก็ได้ <laughs> แต่แม่ตัวใหญ่นะพ่อเนาะ
แม่ตัวใหญ่
เนี่ยผู้ชมครับ
ลูก
ลูกเล็กมากเลยใช่ไหมครับเนี่ยผู้ชมครับที่เด็ดของคอกนี้ก็น่าจะเป็นลูกตัวแดงๆนี่นะครับนี่คือ CY
เนี่ยมันอายุมันห่างกัน23 วันเลยนี่
เนี่ยครับ
เอาแล้ว
เนี่ยผู้ชมครับนี่ CY โอ้สวยนะพ่อเนาะโครงดีหุ่นดีเนี่ย
เป็นคนดีอยู่
ตัวเมียนะผู้ชมมีราคาแน่นอนตัวนี้นะครับ ด่างนี้ก็สวยนะผู้ชมไม่ใช่ด่างขี้เหร่นะครับ
พี่วายเพราะว่ามันจะดังนี่แหละเพราะว่า
เนี่ยผู้ชมครับกี่เดือนแล้วครับตัวนี้พ่อ
ตัวนี้ออกธันวามาก็ประมาณ6 เดือนนะเนาะ6 เดือน
อ๋ออันนี้คือแม่ของเขา
วันที่ 4 ธันวาอัน
แม่ครับ
แม่เขา
นี้แม่เขานี่
นี่ลูกแรกเลย
ลูกแรกเลยใช่ไหมครับ
ลูกแรก
เนี่ยผู้ชมครับ
อันนี้ก็ผสมแล้วนี่
อ๋อเป็นแล้วเป็นสัตว์แล้วผสมเรียบร้อยแล้ว
ผสมอีกแล้วผสมวันที่เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวจะผมให้ผู้ชมได้ดูลูกของ CY ชัดๆเลยนะผู้ชมครับนะ
วันที่เท่าไหร่ตรงนี้
เพศเมียนะผู้ชมครับสวยเลยนะผู้ชมโอ้ไม่มีที่ติเลยตัวนี้เนาะ
โอ้ผสมวันที่
เนี่ยผู้ชมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะผู้ชมครับนะเดี๋ยวเราดูลูกของ CY แล้วกันชัดๆครับ แม่เขาก็คงไม่ทำอะไรผมหรอกครับ
ไม่ทำอะไร
เนี่ยผู้ชมครับนี่คือลูกของ CY นะครับ หนังหนาเนาะพ่อเนาะ
นั่นไง แต่มันตัวเมียถ้าตัวผู้จะ
จะเด็ดเลยใช่ไหมพ่อ <laughs>
เด่น ถ้าเป็นตัวเมีย
เนี่ยผู้ชมครับท้ายก็ได้ฮะท้ายได้หมดเลยตัวนี้ นะโอ้
นี่เพิ่งผสมไปวันที่2 มิถุนายนนี่แหละนี่
ครับผม
ใหม่ๆนี่สดนี่
เนี่ย
แม่มัน
ผู้ชมครับแต่ว่าพ่อเริ่มมีความสุขกับการเลี้ยงวัวแล้วใช่ไหมครับนี่ มีไหมพ่อ
ก็เพลินๆดี
<laughs> มันเพลินดีเนี่ยผู้ชมครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้กี่เดือนนะพ่อผมลืมไปแล้วเมื่อกี้
มันคลอดวันที่4 ธันวา 63 ก็ประมาณ6
ครับผม
เดือนกว่า
6 เดือนกว่าโอ้แต่ว่าหุ่นดีนะพ่อ
อันนี้ออก27 ธันวาห่างกัน23 วันมันออก ของตัววากิวนะ
ครับผมเพราะด้านนู้น2ตัวนั้นเป็นพันธุ์อะไรครับแดงๆอยู่ฝั่งนู้นครับ
มันบามันเลยมันเป็นพันธุ์ผสมไงมันไม่ใช่บามันแท้เลยมันผสมเป็นของเขา
ผสมไทยใหญ่ใช่ไหมครับ
ผสมกัน
เข้าไปดูทางไหนครับพ่อ
ผมกับจุ่มพ่อมาทางเข้าไปทางนู้นดีกว่า
เดี๋ยวเราไปชมด้านนู้นครับผู้ชมครับที่เด็ดน่าอยู่ฝั่งนู้นด้วยครับผู้ชมครับ เพราะว่าตอนนั้นตัวใหญ่ครับผู้ชมครับผมเห็นแล้วนี่
นั่นตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากๆเลยครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมด้านนู้นกัน
อันนั้นวัวหูยาวตัวนั้นหูยาว
หูยาวด้วยใช่ไหมครับ
ตัวนี้
พ่อปิดก่อนไหมพ่อ
ยังก็ติดก็ได้หรอกครับไม่เป็นไร
ตรงนะ
แต่ทางรอดถ้าทางเข้ามัน หลาย ชั้นมานะ
เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับที่เด็ดฝั่งนี้ครับผู้ชมครับแดงๆนะผู้ชม <laughs> เนี่ยผู้ชมครับ
มืดเลย
มืดหน่อยนะผู้ชมแต่ชัดชัดครับโอ้ เนี่ยผู้ชมครับโอ้สวยจริงๆนะครับ สูงประมาณเท่าไหร่พ่อตัวนี้เนี่ย
อันนี้160 กว่านั่นแหละ
160 กว่าเลยครับ
เม็ด
โอ้ตัวใหญ่นะพ่อเนาะ
ตัวใหญ่
เนี่ยผู้ชมครับ2ตัวนี้ครับไม่ธรรมดานะที่เด็ดแล้วเนี่ย ทำไงผม เนี่ยครับผู้ชมครับก็ขออนุญาตเสียงตายเก็บภาพให้ผู้ชมดูสวยๆแล้วกันนะครับเนี่ย มืดหน่อยครับผู้ชมครับเสียดายที่มืดหน่อยนะครับ
อันนี้ลูกก็ขายไปแล้วลูกผสม อีก
อ๋อนี่อันนี้
ตอนหลังนี่ ก็ผสมอยู่ในช่วงนี้
ผสมแล้วใช่ไหมพ่อ
วันที่19
ผสมตัวไหนครับพ่อ
เมษา อันนี้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้18 เมษา
สมโรเบิร์ต
ครับโรเบิร์ต
โอ้โหเนี่ยครับถือตำรามากลางนะครับผู้ชมครับ
เอาไปเรื่อยๆนั่นนี่ผสมไปเรื่อย
ไม่มีผิดพลาดเลยนะครับ
ว่าท่านนั้นจำไม่ได้มันหลายตัว
หลายตัวนะครับผู้ชมถือตำรามากลางเลย
คือหลายตัวผสมหลายๆแบบนะเราทำหา
ผมว่าตัวนี้สวยนะพ่อนะถ้าใครได้ตัวแม่บล็อกดีๆไปนี่ผมว่านะท่านนี่ต้องประทับใจแน่นอนครับเพราะว่าอะไรครับมันสวยนะผู้ชมครับ
8 เมษาไม่รู้จะยัง ผ่านมารอบหนึ่งแล้วยังไม่มีอาการเป็นสัตว์อีก
ยัง ไม่มีการเป็นสัตว์ใช่ไหมพ่อ
ก็ลองดูลอง
ตัวนี้อยู่กับเรากี่ปีแล้วครับตัวนี้พ่อ
ตั้งแต่
เริ่มต้นเลี้ยง
เริ่มเลี้ยง
อ๋อนี่คือแม่บล็อก
5-6 ปีเหมือนกัน
ของฟาร์มเลยใช่ไหมครับ
ขายลูกไป3 ตัวเหรอ
อ๋อขายลูกไป3 ตัวแล้วผู้ชมครับ
3ตัวแล้วลูกมัน
ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยผู้ชมครับตัวใหญ่มากเลยผู้ชมสูงประมาณสัก 150
ตัวนั้นเป็นตัวดั้งเดิมเลยนี่ก่อนเขาเลยตัวนั้น
อ๋อตัวนี้เหรอครับ
ตัวแรกตั้งแต่ซื้อมาตัวแรกเลย
อ๋อนี่แม่เท่านะใช้คำนี้ได้พ่อเนาะ
ไม่เท่า
โอ้โหแม่เท่า
ไอ้มันเห็นคนต่าง นะครับ
อะไรพ่อไม่เป็นไร
มันเห็นคนแปลกหน้า
แม่เท่าจะใส่ผมแล้วครับผู้ชมครับ
คนแปลกหน้า
อันนี้คือแม่เท่าประจำฟาร์มเลยพ่อ
อันนี้ท้องแล้วนี่จะคลอด5 กรกฎาคมนี่ตามกำหนดมันนี่
ผสมอะไรไว้พ่อนี่
ผสมอะไรนะผมจำไม่ได้อีกชื่อ
จำไม่ได้ผสมเยอะไหมพ่อ
ไม่ได้ดูตำรา ผสมหลายตัวไม่เคยจำชื่อมันได้
เนี่ย
สีหมอก
ผู้ชม
นี่
อ๋อ KF31 ผู้ชม
KF31 KF31 นี่
เนี่ยผู้ชมครับเนี่ยเปิดแทงจริงๆแล้วผู้ชมครับเนี่ยต้องใช้เขาเปิดแทงเลยผู้ชมโอเคนะครับคุณพ่อขอบคุณมากเลยครับ
เนี่ยไปอันนี้ เชื่องอยู่แต่ว่ามันแปลกคนเลย
เนี่ย แต่คนเขาก็จะวิ่งใส่นะ
ตัวแรกเลยนี่ที่เริ่มเลี้ยงก็คือตัวนี้แหละดั้งเดิมเลย
นี่คือแม่เท่าเลยนะพ่อ
ไม่เท่าเลยเป็นเจ้า
ตอนนั้นพ่อซื้อมาเท่าไหร่พอบอกราคาได้ไหมครับ
ตอนนั้น 50,000 55,000
55,000โอ้ตอนนี้คงไม่ได้55,000แล้วผู้ชมครับ <laughs> โอเคนะครับถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้โดยตรงเลยครับผู้ชมครับ วัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับพ่อ
มันมีข้าวโพดสับหน้าแล้งปลูกข้าวโพดสับไว้ แล้วก็ มันจุถุงไว้
อ๋อปลูกข้าวโพดสับไว้เองเลย
ปลูกข้าวโพดแล้วก็มาสับ มาจุถุงไว้ก็ให้มันเลี้ยงไป
อ๋อเป็นข้าวโพดหมักใช่ไหมครับ
เป็นข้าวหมกข้าวหมัก
อ๋อทำเองเลยใช่ไหมครับ
ทำเองครับ
เหลือขายไหมพ่อ
ไม่ได้ขายหรอกครับไม่พอขาย
อ๋อแต่ว่าทำไว้ใช้เองนะครับผู้ชม
ทำให้ใช้เองก็พอได้กินแต่กับฟางนี่แหละครับหน้าแล้งก็ใส่ฟางก็ ไปออกไปผูกข้างนอกด้วยบริเวณทุ่งนา
อ๋อบริเวณทุ่งนาด้านนอก
ครับปลูกข้างนอกเอาเป็นอาหารเสริมนะพวกที่ปลูกไว้พวกหญ้าพวกอะไรที่
ครับ ฟางที่นี่ก้อนละเท่าไหร่พ่อที่ซื้อมาเนี่ยครับ
ซื้อมาให้เขาอัดก้อนละ12 บาท
12 บาท
ครับ
อันนี้พ่ออัดไว้กี่ร้อยก้อนครับเนี่ย
อัดไว้ 1,200 1,200 ก้อน
พอไหมพ่อ
พอนี่ ปีที่แล้วมันขาด
<laughs> พอ ปีแล้วมันขาดพี่
ปีแล้วขาดเยอะซื้อเขามา3 มัด 100 3 มัด 100มัน
อ๋อ
โอ้เลยไม่ไหวเลยอัดไว้เลย
ครับผมปีที่แล้ว
น่าจะเหลือ
ปี
เพราะเรามีหญ้าด้วย
ครับปีที่แล้วนี่พ่อมีไว้เท่าไหร่นะ
มีไว้ ไม่ถึง500มั้ง
เอาไว้ถึง500ปีนี้เลยอัดเป็นพันเลยใช่ไหมครับ
ตอนนั้น แต่ซื้อเขาเยอะซื้อเขาหมดเยอะ
อ๋อซื้อเขาเยอะนะครับผู้ชมครับ ไอ้ถังเหลืองๆนั้นคืออะไรครับพ่อ
เครื่องกากน้ำตาลกลาง
กากน้ำตาลพ่อไว้ทำอะไรครับกากน้ำตาลเนี่ย
ก็ไปเอามาไปนั่นแหละทำน้ำโรยฟางให้กิน
อ๋อ อ
ใส่ฟางอ่ะ
ก็คือกากน้ำตาลนี้เอาผสมน้ำแล้วก็
ต้มน้ำแล้วก็เอาโรยเอาหยดใส่ฟางอ่ะ
อ๋อหยดใส่ฟางให้วัวกินอ๋อครับผมโอเคเยี่ยมเลยครับทั้งนั้น
เอาอย่างนี้แหละพวกหญ้าไอ้นั่นข้าวโพดสับที่หมักไว้อะที่หมักไว้ยังไม่หมด
อ๋อนั่น เนี่ยผู้ชมครับนี่คือข้าวโพดสับ
<laughs> มันยังเหลืออยู่นิดหน่อยประมาณ10 กว่าถุง
อ๋อเหลือแต่ว่าพ่อปลูกข้าวโพดเองเลยใช่ไหม
ครับปลูกเอง
แล้วก็สับเอง
เอาสับเองในเครื่อง
หมักเอง
หมักเองทำใส่นี่เอง
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับเยี่ยมเลยนะฮะประหยัดต้นทุนได้ไหมพ่อเนี่ยโอ้หอมเนาะ
ก็ประหยัดมันก็ช่วยประหยัดได้
หอมนะ
หอม
ผมได้กลิ่นนะครับนี่
หอม
เนี่ยผู้ชมครับ
แต่นี่มันนานแล้วแหละ ใหม่ใหม่หอมดีแบบว่า ประมาณ7 วันขึ้นไปเลยหอม
หอมฉุยเลยนะ
แต่นี่มันนานมากแล้วตั้งแต่หน้าแล้งตั้งแต่ช่วงฝนยังไม่ตกนู่น
อ๋อ แต่ก็ยังไม่หมดใช่ไหมพ่อ
ยังไม่หมดมันทำให้เยอะหน่อยมันก็เลยประมาณ100 กว่าถุงอ่ะ
ครับผม
ก็เลยให้ไปเรื่อยๆวันละห้าถุง เป็นอาหารเสริมเข้าไปนะเสริมจากฟางจากอาหารธรรมชาติ
อืม ครับผม ครับผม
นั่นเอง
วัวที่นี่ให้กินมีฟาง
แล้วก็หญ้า
ข้าวโพดหมัก หญ้าอะไรพ่อ
เนเปียพวกเนเปียกับหญ้าหวานก็มีครับอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อฝั่งนั้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวไปดูหญ้าเนเปียนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเรามาทั้งทีแล้วก็ต้องมาจัดเต็มนะครับผู้ชมหญ้าเนเปียโอ้สวยครับผมสวยครับสวยพ่อขายพันธุ์ได้ไหมครับนี่หญ้าเนเปีย
ครับ ถ้ามีคนซื้อก็ขายอยู่
อ๋อถ้ามีคนซื้อขายนะ
ครับ
โอเคผู้ชมครับท่านจะได้ซื้อวัวที่นี่แล้วก็ได้ซื้อพันธุ์หญ้าเนเปียด้วย
แต่ตอนนี้มันแรงมันเริ่ม ใบเริ่มนั่นตายนะผม
อ๋ออันนี้หญ้าอะไรพ่อนี่
นี่แหละหญ้าหวาน
อันนี้หญ้าหวานใช่ไหมครับ
ครับหญ้าหวานเนี่ย
อันนี้คือพันธุ์หญ้าหวานนะครับพ่อจะขายต้นละเท่าไหร่ครับเผื่อเขาจะซื้อเนี่ย
ก็ ซื้อมากับท่อนละบาทกับขายท่อนละบาทเหมือนกันแหละเวลาขาย
อ๋อโอเคนะครับผู้ชมครับหญ้า
ก็ขายไปช่วงเมื่อเดือน2 เดือนก่อนก็ขายไปได้1,100มั้งตอนเนเปียนะเฉพาะเนเปีย
อ๋อ ครับผม
อันนี้เขามาขอซื้ออยู่แต่ผมไปตัดไปก่อนมันขึ้นมามันก็เลยมันยังไม่มีตอยังไม่มี
อ๋อโอเคครับครับผมคือหญ้าหวานนี่ขายตอละบาท
ยังไม่แก่นะ อันครับอันนั้นการระบาดเหมือนกันเลย
เนเปียก็ท่อนละบาทเหมือนกัน
เนเปียการระบาดเหมือนกัน
โอเคครับผู้ชมครับ โอ้เดี๋ยวพาผู้ชมไปดูหญ้าเนเปีย
นี่มัน อายุมากแล้วเนี่ยหนูไม่ได้ตัด
อ๋อนานแล้วใช่พ่อ
เพราะว่ากินแต่ข้าวโพดสับไง
<laughs> กินแต่ข้าวโพดสัตว์
เลยไม่ได้ค่อยได้ตัดได้หญ้าให้กิน
พื้นที่แค่นี้พอไหมครับ
ก็ สำหรับวัวแค่นี้ก็พออยู่นะ
ใช้คำว่าเหลือเฟือได้ไหมพ่อ
เพราะมัน มีถ้าหน้าฝนนี่ไม่ค่อยอดหรอกเพราะว่าหญ้าธรรมชาติก็เยอะ
ครับผม
ตามที่นาผมก็ไปเกี่ยวไปอะไรมาให้มันไปตัดมาให้มัน
อ๋อ ครับผม
คือหญ้าธรรมชาติมันเยอะหน้าฝนนะแต่หน้าแล้งมันจะต้องปลูกพวกนี้เสริมเพื่อให้มันเพียงพอ
ครับผม อืม
ปลูกไว้สามที่หญ้าหวาน อยู่นู่นด้วย
อยู่บ้านก็มีอยู่นู่นก็มีอีก
อ๋ออยู่นู่นด้วยโอ้ไม่ธรรมดาครับผู้ชม
อยู่สวนที่บ้านอีกก็มี
ในหมู่บ้านก็มี
โอ้หลายที่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคถ้าท่านสนใจก็มาซื้อพันธุ์ได้เลยนะผู้ชมครับพื้นที่สำโรงทาบ ศรีสะเกษนะครับก็โทรมาได้โดยตรงเลยนะครับเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งเบอร์โทรอะไรครับพ่อ
082
082
159
159
0876
0876นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจวัวสวยๆนะครับก็โทรมาสอบถามราคาได้แล้วกันนะครับแล้วก็พันธุ์หญ้าเนี่ยผู้ชมครับต้นเริ่มเทิมเลยครับนี่
หญ้าหวานเนี่ยตัดไปเพราะขึ้นมาเนี่ยมัน ยังไม่สวยเลยมันถูกจนจังหวะแรงพอดี
อ๋อโดนจอดแรงพอดี
อันนี้รุ่นนี้ก็ยังไม่ตัด
ครับผมแต่ว่าหญ้านี้ก็พอนะพ่อเนาะ พ่อนั่นมันแตกดอกหรือเปล่าพ่อนั่น
อันนั้นเป็นหญ้า อะไร เนเปียเนเปียเนเปียอะไรเนาะเนเปียแคะ
อ๋อมีเนเปียแคระด้วย
แต่ก่อนผมปลูกตรงนี้ไงผมปลูกตรงนี้ทั้งหมดแหละพอดีผมมาถมพื้นที่ใหม่ผมยกพื้นขึ้นมาอีกก็เลยมันก็เกิดตอเก่ามันขึ้นมา
ครับผม
เหลือนิดหน่อยแต่ก่อนผมปลูกเยอะเหมือนกัน
อ๋อโอเค ครับผม สุดท้ายนี้ก็อยากให้พ่อทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับจะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จครับพ่อ
<laughs> ก็ต้องมีใจรักอันดับแรกต้องมี ใจรักนะครับ <laughs> ที่จะ เลี้ยงมันนะครับเลี้ยงแบบ ผมก็เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมไม่เฉยเพราะว่าแต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็มันก็สนุกดี
ครับผม
ก็ต้องดูแลพอสมควรนะเรื่องอาหารเรื่องหญ้าเรื่องอะไรต้องให้มันเพียงพอนะ
อืม ครับผม
ก็ถึงจะ
ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
ประสบความสำเร็จ
เคยเจอปัญหาอะไรเข้ามาในระหว่างเลี้ยงไหมพ่อ
ก็ ตอนแรกๆที่เริ่มเลี้ยงก็มีปัญหาเรื่องอาหารมันนี่แหละ
ครับผม
ก็พอดีมีที่ปลูกแล้วก็มันก็ดีขึ้น
ครับ
มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ
เรื่องโรคเรื่องอะไรก็ไม่มีเพราะว่าต้องฉีดยาประจำอยู่แล้วให้ ตามรอบตามอะไรมันก็
อ๋อแสดงว่าเราดูแลวัวเราดีเลยใช่ไหมครับเนี่ยผู้ชมครับ
เราก็ดูแลครับ ยังไม่เจอ
นี่คือกุญแจที่ทำให้เราเกือบใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้เลยใช่ไหมพ่อ
ครับ ยังไม่มีปัญหาหนักๆที่ว่าที่นั่นเท่าไหร่เพราะว่า
อืม ครับผม ครับ
แต่แรกๆเนี่ยมีปัญหาเรื่องหญ้าอยู่
ครับ
แต่หน้าแล้งแหละแต่หน้าฝนไม่มีปัญหาเพราะว่าที่นามันมีหลายที่เนาะมีทางเข้าทางอะไร
ครับผม
มีผมทำทางรถเข้าวิ่งเข้าได้แล้วมันหน้าฝนมันจะหญ้าขึ้นเยอะ
อ่าครับผม
แล้วก็อยู่สวนที่บ้านก็เยอะนะ
ครับผม
ตัดตลอดทั้งปีอ่ะตัดแทบไม่ทันนะหญ้าธรรมชาตินะเฉพาะหญ้าธรรมชาติหน้าฝนนะแต่หน้าแล้งมันจะหายากหน่อยก็เลยปลูกหญ้าพวกนี้เสริมมา
โอ้ย ตัด <laughs> ครับผมอืม เนี่ยเนี่ยครับผู้ชมครับ แล้ว
ครับ
ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยเคยคิดท้อที่จะเลิกเลี้ยงบ้างไหมพ่อมีไหม
ไม่เลยครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
มีแต่คิดอยากจะเพิ่มแต่ว่ากำลังสู้ไม่ไหว
นี่ อ๋อโอเคครับผม
<laughs> คือปริมาณไอ เวลาเราดูแลสองตายายเนาะคนที่อยู่กันกับสองตายายต้องดูแลหลายอย่าง
ครับ ครับ
ทำหลายอย่างด้วยทำนาด้วยทำ เลี้ยงหลานไปด้วยก็เลย
ครับ
เป็นภาระหลายอย่างอยู่
อ๋อโอเคนะครับ
จริงๆอยากจะขยายเยอะกว่านี้แต่ว่ามัน ก็เลยที่แค่นี้ก็เพื่อหยุดและได้รับกำลังที่เราทำได้
อ๋อ เอาแรงที่เราไหวนะพ่อเนาะ
เอาที่เราไหว
เนี่ยผู้ชมครับนี่ก็เป็นแนวคิดดีๆของคุณพ่อนะคุณพ่อเป็นครูมาก่อนเนาะ
<laughs> เป็นข้าราชการฝ่ายปกครองครับ
เป็น อ๋อฝ่ายปกครองมาก่อนนะครับแล้วก็เกษียณอายุราชการมานะครับ
ครับ
ก็มาเลี้ยง วัวใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ
ก็มันก็ดีเพลินๆดีไม่เหงานะ
ไม่เหงา <laughs> โอเคนะครับ
<laughs> อยู่กับวัวก็สนุกเหมือนกัน
เนี่ยครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากเลยครับที่ให้แนวคิดแล้วก็ วิธีคิดดีๆในการเลี้ยงวัวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเพิ่งมาได้ลูกตัวเมียช่วงหลังช่วงก่อนๆว่าจะเลี้ยงเอาลูกไว้ทำพันธุ์นี่ดอกแต่ตัวผู้หมด
มี
ขายหมด
ตัวผู้ใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับนี่ลูกของ CY นะผู้ชมเนี่ย โอ้โห หุ่นดีครับผู้ชมครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ เพศเมียผู้ชมครับสรีระก็ได้พ่อนะผู้ชม นะครับผสมกับวัวไทยบ้านเราเนี่ยผู้ชม ท้องแรกด้วยนะครับลูกก็ใหญ่นะผู้ชมครับนั่น เนี่ยครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นวัวชาเล่นะครับผสม <laughs> วากิวนะครับเจ้าของว่าเกิดความผิดพลาดใหญ่หลวง <laughs> ผู้ชมครับเนี่ยเชื่อหมอผสมนะครับเชื่อหมอผสมนะครับก็ไม่เป็นไรครับเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับ เนี่ยผู้ชมครับเนี่ย วัวสวยๆนะผู้ชมครับมีอยู่จริงนะตามบ้านนอกเรานี่นะผู้ชมครับคอกบ้านๆนะครับ
50,000 กว่า
บริเวณที่เก็บฟางนี่ 50,000 บาทนะครับ
50,000ครับ50,000
เนี่ยผู้ชมกว้างประมาณ8เมตรได้พอเนาะ
ครับ
กว้าง8เมตรยาวประมาณ24 เมตรนะครับคร่าวๆผู้ชมครับหมดไป 50,000 บาทนะใช้โครงเป็นปูนนะครับแล้วก็หลังคาเป็น เหล็ก นะครับผู้ชมครับนี่ก็เป็น
สันไทย
สันไทยนะครับ
อันนี้เสาไม้ด้วยผสมที่ตอนมี ทำเองทุกอย่างก็เลยมันเล็ก
อ๋อนี่คือ
ไม่
คอกวัวทำเองไงพ่อตรงนี้เนี่ยเป็นเสาไม้ผสมกับเสาปูนนะพ่อเนาะ
แพง ปูนมั่งเสาไม้มั่ง
อ๋อคือ เอาปูนมาเสริมกับเสาไม้ เนี่ยผู้ชมครับเนี่ยครับก็ขังวัวได้เยอะนะพ่อเนาะขังได้ประมาณกี่ตัวครับเนี่ย
เยอะดิมันมีนี่10 ตัวในช่วงนี้
อ๋อ
มี10 ตัวผมแบ่งคอกเป็นล็อกๆให้มันอยู่เป็นครอบครัวของใครของมันนะ
อ๋อครับ
ไม่ได้ปล่อยรวม
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับ
ผมไม่ได้ขังรวมแต่คนอื่นเขาทำขังรวมมันจะไม่ค่อยเปลืองพื้นที่เท่าไหร่
เนี่ย ครับผม
อันนี้ผมแยกเป็นซอยๆแบบก็เลยเปลือง
โอเค ครับผม